วราลักษณ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็20 กว่าวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ปอละลักษณ์ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราที่นั่น
ก็ปล้ำกับงานเทาครับงานเทาปอวราลักษณ์
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
21ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
170ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ปล่อย61 62
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวย เตะต่อยเนี่ยครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับฟ้าเกรียงไกรเคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ออกเป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามายัง
ครับ ครับศึกษาแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็แข็งแรงอยู่ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็วางแผนไว้แล้วครับ
ก็คือค่อยๆไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วเราต่อยไฟต์สุดท้ายไว้นี่ต่อยไว้ที่ไหนจำได้ปะ
มาสู้ครับ ก็ต่อยกรุงเทพ ไฟต์สุดท้ายก็ต่อยกับ นนทนนชัยครับธนนชัยสจชัย
เดือนไหนจำได้ปะ
ก็นานอยู่ครับเกือบปีครับ
อ๋อเกือบปีแล้ววันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
126ครับ
แล้วเป็นไงผล
มาแพ้ครับแพ้คะแนน
ออกไปแพ้คะแนนเขาพลิกแพ้หรือแพ้ขาดเลย
ครับ แพ้ไปปลายครับ
อ๋อแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะแล้ววันนี้เราต่อยเวทเท่าไหร่
125ครับ
มีปัญหาอะไรไหม
ไม่ครับ
สบายสบายเนาะน้องต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ80ไฟต์ครับประมาณ 70-80ไฟต์
เออ เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจครับช่วยเชียร์ด้วยครับผม
เต็มที่แน่นอน
ครับเต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ